สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะครับผมวันนี้เป้ไม่ได้มาคนเดียวครับมากับน้องดานะครับผมก็ เอ่อวันนี้จะมาขายของนะครับผมมาขายของอย่างแบบเป็นทางการนะครับผมก็ของที่จะขายนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับผมนี่ เป็นชุด perfect set นะครับของ Cherizte นะครับผมภายในเซตนี้นะครับก็จะประกอบด้วยครีมหน้าใส Cherizte นะครับขนาดสิบกรัมแล้วก็จะมีเซรั่มแล้วก็มีกันแดดนะครับผมอย่างละเจ็ดกรัมนะครับ เออชุดนี้นะครับผมจะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับผมก็ช่วยทำให้หน้าขาวสว่างใสนะครับผมไร้สิวนะครับป้องกันการเกิด ฝ้ากระในอนาคตนะครับผมแล้วก็เซรั่มเนี่ยครับจะช่วยกระชับรูขุมขนนะครับแล้วก็ รอยเหี่ยวย่นรอยด่างดำบนใบหน้านะครับส่วนกันแดดเนี่ยครับก็เป็นกันแดด เนื้อซิลิโคนบางเบานะครับผมก็ไม่ทำให้เป็นสิวอุดตันนะครับก็ กันแดดนะครับ เอส พี เอฟ หกสิบนะครับ พี เอ บวกบวกนะครับผมก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผมก็ กันแดดเนี่ยครับทาแล้วไม่วอกด้วยนะครับผมก็ทาแล้วจะให้สีผิวกลืนกันกลืนกับสีผิวไปเลยนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่ตอนนี้โปรโมชั่นของทาง Cherizte ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับเราจะมีตัวนี้แถมครับผมนี่เป็นโฟมล้างหน้าของ Cherizte นะครับผมก็แถมคู่กันไปเลยนะครับผมกับเซตนี้นะครับถือว่าคุ้มมากเลยครับซื้อเซตนี้แถมโฟมล้างหน้านะครับก็ทำความสะอาดหน้าทาครีมนะครับ มีหลายๆคนถามว่าใช้อะไรก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมเราต้องใช้เซรั่มก่อนนะครับทาเซรั่ม ประมาณหยดสองหยดก็พอนะครับให้พอทั่วหน้านะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ รอเซรั่มแห้งสักนิดนึงแล้วก็ทาครีมลงไปนะครับถ้าเกิดกลางวันเราก็ทาครีมกันแดดนะครับแต่ถ้ากลางคืนก็ไม่ต้องทานะครับผมก็ เซตนี้เอาอยู่นะครับผมเนี่ยดูแต่ละคนหน้าใสนะครับผมก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook ของ ดาด้าวง
วงสนิท
วงสนิทครับผมแล้วก็ Facebook ของเป้เองเลยนะครับผมก็หรือไม่ก็เม้นใต้ Socialcam เลยนะครับแล้วก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้คนขายใจดีนะครับไม่ดุนะครับไม่จิกด้วยนะครับน่ารักด้วย
น่ารักด้วย
<laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวยังไง จะมา อัปเดตกันใหม่นะครับผมก็ยินดีนะครับใครมีปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับ ผิวหน้านี่ก็สามารถติดต่อสอบถามได้คนขายใช้เองนะครับผมก็มั่นใจนะครับไม่ได้ไปทำหน้านะครับผมหน้าจริงนะครับไม่ต้องรักษาหมอนะครับผม Cherizte ช่วยคุณได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงขอตัวก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย